สำหรับลูกค้าที่อยู่กลางแดดตลอดเวลาหรือว่าอยู่กับแสงตลอดเวลานะครับ วันนี้แบงค์มี case study หนึ่งครับที่มารีวิวให้ดูนะครับ กรอบ Tom Ford พร้อมเลนส์ progressive ที่ดีที่สุดของทาง Rodenstock ครับ คือ Impression Big Norm นั่นเองครับ Big Norm คืออะไร Big Norm คือนวัตกรรมหรือเทคโนโลยี AI ครับที่เขาขัดสถิติค่าสายตาของบุคคลนั้นๆครับเพื่อให้สวมสบายที่สุดครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า Big Norm คือ Data ที่ตัดแว่นสวมสบายที่สุด เดี๋ยวแบงค์จะพาไปดูกรอบแว่นนะครับ นี่ Tom Ford ครับ นี่ครับ Tom Ford เอกลักษณ์เขานะครับคือตัว T ด้านข้างนี่ครับแล้วก็ตัวจมูกครับข้างในจะเขียนว่า TF ครับและด้านหลังครับคือปักหมุดคำว่า Tom Ford นั่นเองครับส่วนในเรื่องของตัวเลนส์นะครับต้องบอกว่า Impression Big Norm เป็นเลนส์ที่ดีที่สุดของทาง Rodenstock นั่นเองครับของ Progressive นะลูกค้าตัดเป็นตัว Rodenstock RX Impression Big Norm All Around นะครับก็คือเป็นตัว Standard แล้วก็ CM3 คือปรับสีครับเดี๋ยวแบงค์ปรับสีให้ดูนะครับตัว Progressive สามารถปรับสีได้ด้วยนะครับเดี๋ยวแบงค์ดูแค่ 10 วิไม่ถึง 10 วิด้วยครับลองดูความเข้มของเขานะครับ นี่ครับ สวยมากนี่แค่ 10 วินะครับไม่ถึง 10 วิด้วยสวยมากๆเลยครับตัวนี้คือ CM3 นะครับคือปรับสีของทาง Rodenstock นะครับใครที่เคยใส่ Progressive นะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปของทาง Rodenstock นะครับแล้วก็จากสถิติของทางร้านนะตัวนี้เป็นตัวที่ใส่แล้วลูกค้าโทรกลับมาว่าสบายตามากๆแล้วก็ใส่แล้วรู้สึกว่า smooth มองได้ไกลกลางใกล้ได้ smooth มากๆเลยครับ